ดิฉันชื่อนางสงวนชมจันทึกมาจากจังหวัดนครราชสีมาเมื่อหกปีที่ผ่านมานี่เคยขายอาหารตามสั่งไหมล่ะตอนนี้ก็จะกินข้าวตอนมื้อเที่ยงปากปากกินน้ำน้ำมันลงพื้นปากเบี้ยวเอ๊ะเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร เสร็จแล้วลูกก็เลยถามบอกแม่เป็นไรวะไม่รู้ว่ะเหมือนกับ มันจะหมดแรงอะมือลอยอะไรแบบเนี้ยหมอเลยบอกว่าไปสแกนสมองเขาบอกเป็นเลือดตีบในสมองตอนนี้เขาก็เลยนัดให้ป้าไปหาสามเดือนต่อครั้งเอายามากินเสร็จแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นหรอกมันก็อยากจะเป็นโอ้โหหมดแรงก็เป็นเนี่ยพองาบงาบเลยหมดแรงหายใจเนี่ยตอนนี้พอเรามาเจอตัวนี้กินสองเม็ดก่อนนอนกล่องหนึ่งมีสามสิบเม็ดแล้วให้กินสิบห้าวันกินไปยังไม่พอกล่องเลยหมอนัดป้าไปตรวจเลือดครั้งสุดท้ายหมอเลยบอกโหป้าเลือดดีมากเลยหลังจากนั้นกลับมาป้าก็มาสั่งอีกสามกล่องมันก็ดีขึ้นไม่เห็นเป็นที่เคยเป็นเออจะหมดแรงหายใจอ่ะตายได้ได้เลยดีใจมากเลยพอหมอบอกว่าผ่านแล้วยายยายไม่เป็นแล้วเนี่ยเลือดเนี่ยเลือดดีมากเลยเลือดสะอาดเขาว่างี้เหมือนได้ชีวิตขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งไว้เนาะ